สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการอัดสดจากหน้าจอสมาร์ทโฟนโดยตรงนะครับ จะเป็นการแนะนำการใช้แอป Uranian Astro นะครับ แอป Uranian Astro ณ ขณะนี้ในวันที่ สิบ มีนา สองห้าหกศูนย์ เนี่ย ก็จะเป็นเวอร์ชัน สามจุดสองห้า นะครับ เราสามารถที่จะ แตะตรงสีฟ้าเหล่านี้เพื่อไปยังหน้า เว็บไซต์หรือว่า Facebook เพื่อ support ของแอปนี้นะครับ หรือว่าแตะอันนี้ก็จะเป็นไปยัง YouTube นะครับ เพื่อไปเปิด YouTube แสดงผล Playlist นะฮะ แนะนำการใช้งานในส่วนต่างๆของแอปนี้นะครับ ก็เอานิ้วแตะ ตรงบริเวณสีฟ้าตรงนี้นะครับ ในเวอร์ชัน สามจุดสองห้า ส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็จะมีในเรื่องของการปรับแต่งในเรื่องของขนาดของภาพภาพดวงนะฮะ เราสามารถย่อขยายขนาดภาพดวงลงได้นะครับ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่ระหว่างส่วนของภาพดวงกับส่วนของการแสดงผล หน้าจอส่วนนี้ เหมาะสมกับหน้าจอของสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตแต่ละรุ่นได้นะ อย่างเช่นว่าแท็บเล็ตบางรุ่นซึ่งมีขนาดหน้าจอกว้างเป็นสัดส่วน สี่ต่อสาม เนี่ย โดยปกติแล้วพื้นที่การแสดงผลส่วนล่างจะน้อยนะ เราก็จะใช้วิธีลดขนาดของดวงลง เพื่อที่จะทำให้พื้นที่การแสดงผลส่วนล่างมากขึ้นได้นะครับ วิธีการก็คือเรามาที่เปิดที่เมนูนะครับ แล้วก็เลือกมาที่เมนูนี้นะฮะ จะมีส่วนที่เพิ่มขึ้นมาก็คือ chart size นะฮะ เราสามารถแตะแต่ละครั้งเนี่ยก็จะเป็นการลดครั้งละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เริ่มจาก ร้อย เก้าสิบห้า เก้าสิบ แปดสิบห้า แปดสิบ แล้วก็กลับเป็นร้อยวนไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการปรับเพิ่มลดขนาดของหน้าจอให้เหมาะสมกับ การใช้งานของสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตแต่ละรุ่น นะครับ นอกจากนี้ในส่วนที่เพิ่มของในเวอร์ชัน สามจุดสองห้า ก็จะมีในเรื่องของการแสดงผลนะครับ การแสดงผลภาพของดวงนะฮะ สมมติว่าเราปิด ดวงทรานสิต สมมุติว่าเราปิดดวงทรานสิตนะฮะ ดวงโค้งนะครับ เราก็จะสามารถที่จะปิดเปิด องศาดาวได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเลือกการแสดงผล สมมุติว่าเราเลือกเป็น View Radix นะฮะ แตะที่ตรงนี้นะฮะ การแสดงผลก็จะเป็นภาพดวงแบบเรือนชะตาแบบสากลมีลัคนาอยู่ทางซ้ายนะครับ แล้วถ้าเราเลือก Aspect Line ภาพดวงก็จะได้เป็นภาพดวงมีรูปแบบแบบนี้นะฮะ ก็จะมีทั้งองศาดาวมีเส้น Aspect Line แล้วก็มี มีบอกราศีไว้ข้างนอกนะฮะ ก็เป็นรูปแบบซึ่งนิยม ในส่วนของการใช้งานคล้ายๆโหราศาสตร์สากลนะครับ ในส่วนของ ดวงทรานสิตนะฮะ การแสดงผล ก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ สมมติว่าเราเลือกดวงทรานสิต เราเลือก View Transit นะฮะ เราเลือก Aspect Line นะครับ ก็การแสดงผลก็จะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเลือกใช้แบบไหนนะครับ กรณีที่เราต้องการดู ดวงของ transit แต่แสดงผลเหมือน radix วิธีการก็คือเราก็คงต้องย้ายข้อมูลจากดวง ดวง transit เนี่ยมาไว้ที่ radix แทนนะฮะ โดยวิธีการก็คือเรามาเปิดที่หน้าผูกดวง radix นะฮะ จากนั้นกดที่ปุ่มนี้ การกดปุ่มนี้จะเป็นการย้ายย้ายข้อมูลนะฮะ กดปุ่ม นะก็จะเป็นการย้ายข้อมูลจาก transit มาไว้ยัง radix นะก็กดปุ่มโอเค นะข้อมูลของ transit กับ radix ก็จะเหมือนกันนะฮะ จากนั้นเราก็สามารถที่จะ กลับไปแล้วก็เปิดดวง radix นะครับ ปิด transit ซะ แล้วเลือก view เป็น radix นะฮะ แล้วกด aspect line เราก็จะได้ข้อมูลดวงชะตาของดวง อันนี้คือดวง Vernal Equinox เนี่ยนะครับ ในเป็นการแสดงผลในรูปแบบของ ของคล้ายๆเรือนชะตาแบบสากล นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการปรับปรุงในแอป Uranian Astro ในเวอร์ชัน สามจุดสองห้า